โอ้โห จับได้ของขวัญน่ะ
ก็สวัสดีครับ ก็มาแกะกล่องของขวัญที่ข้าวใหม่เลือกมาคือไอติมเล็ก แล้วข้าวใหม่ก็ได้ไม้กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย และก็ลายสวยมากๆ เลยแหละ
มันคืออะไรอยู่ข้างใน เรามาแกะกันเลย
เรามาแกะกันเลย ทีนี้เราก็จะได้กรรไกรแบบนี้
ระวังนะ
ถ้าเราตัดตรงนี้น่ะ จะโดนคอเรา เราต้องตัดมันแหลมๆ ไว้ ที่คุณครูสอน
โอ้ โอเค แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ตัด
อุ้ย
ตัด เออ ว้าว แม่
มันคือ
ขนม
ขนมอะไร
เรามาแกะดู
ขนมปี๊บ รสอะไรอ่ะ หันหน้ามาสิ อ๋อ นี่ไง
เมื่อก่อนวันนี้โรงเรียนเก่าก็มี
สอดไส้ช็อกโกแลตด้วยนะ
กล่องใหญ่
มาชิมดูสิ
โอ้ย เยอะมากเลย นี่มันคือถุงฟางเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้กันมันแตกครับ ชิมดูดิ โอ้ เป็นไงครับ
อ่า ใช่
ไส้ช็อกโกแลต รสชาติเป็นไงครับ
หวานดังได้
<laughs> โอเค จบแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย